วันนี้เอ้ยจะพาทุกคนมาดูร้านหนังสือลอยน้ำนะคะ ที่เรือ douloshophe ค่ะ ตอนนี้เรามาอยู่ที่ท่าเรือกรุงเทพแล้วนะคะพอถึงบริเวณท่าเรือจะมีทางจอดนะคะ เป็นลานจอดรถอยู่ด้านซ้ายมือนะคะ ซึ่งจุดนี้นะคะก็จะเป็นจุดที่จะมีรถตู้นะคะ มาคอยบริการรับส่งไปที่เรือด้วยค่ะ
นี่ อันนี้ก็คือแถวขากลับนะจ๊ะ เยอะอยู่
นั่งไม่ถึง ห้า นาทีนะคะ ก็มาถึงจุดที่เป็นบริเวณจอดเรือแล้วค่ะ ตอนนี้เราก็กำลังมาเข้าแถวนะคะ เพื่อชำระค่าเข้านะคะ ผู้ใหญ่คนละ ยี่สิบ บาท เด็กเข้าฟรีนะคะ เราสามารถชำระเป็นเงินบาทได้เลยนะคะ จะไม่มีการสแกนนะคะ ทุกคนเราก็จะได้ตั๋วมา ก่อนขึ้นเรือก็ขอถ่ายรูปกันสักหน่อยค่ะ
ลูก อ่า ไปเลย ขึ้นมาเลยรัวรัวรัว ขึ้นไปเลยลูก อ่าขึ้นไปแล้ว
พอขึ้นมาถึงด้านบนนะคะ ก็จะมาเจอป้ายโฮปแบบนี้เลยค่ะ ทุกคนก็เลยพาเด็กๆถ่ายรูปกันสักหน่อยนะคะ
อันนี้เป็นของที่ระลึกของทางเรือนะคะ จะเป็นหมวก douloshophe แล้วก็จะมีอันนี้เลโก้หนึ่งพันนะคะก็ประมาณแปดร้อยบาท แล้วก็จะมีแก้วนี่เรือ douloshophe สองร้อย unit สองร้อย unit ก็คือร้อยหกสิบบาท
ราคาของบนเรือนะคะ จะใช้หน่วยเป็น unit ค่ะ ซึ่ง หนึ่งร้อย unit เท่ากับ แปดสิบ บาทค่ะ นอกจากหนังสือนะคะ ก็จะมีพวกของกระจุกกระจิกอย่างอื่นขายด้วยทุกคน อันนี้ก็จะเป็นแบบกระเป๋าดินสอ Frozen นะคะ ก็จะมีดินสออยู่ข้างในด้วยนะ หนึ่งร้อย unit ก็ แปดสิบ บาท นอกจากปากกาเมื่อสักครู่นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบหลายๆอย่างปนกันเลยนะ มียางลบนะคะ มีจิ๊กซอว์ไม้นะคะ มีสายรัดข้อมือนะคะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณที่ขายหนังสือนะคะ หนังสือทั้งหมดจะเป็นภาษาอังกฤษหมดเลยนะทุกคน มีแยกหมวดหมู่นะคะ เอ้ยสังเกตว่าหนังสือดิสนีย์มีให้ค่อนข้างเยอะเลยนะ บนเรือก็จะมีของที่ระลึกหลากหลายรูปแบบนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแก้วนะคะ แล้วก็อันนี้นะคะ ก็จะเป็นสมุดสติกเกอร์เรือนะคะ อันนี้เป็นที่รองแก้วนะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นดินสอนะคะ
ให้น้องหาเอง
อันนี้จะเป็นระบายสีล้วนเลยน้อง
เนี่ย น้องน้องน่าจะระบายไม่ไหวหรอกอันเนี้ยอันนั้นเหมาะแล้ว
อืมเยอะ มีกระติกน้ำด้วยนะเห็นไหม
การมาขึ้นเรือนะคะ ควรจองคิวออนไลน์มาก่อนนะคะ เพราะว่าถ้าวันไหนคนเยอะนะคะ
อืม
เขาจะให้สิทธิ์คนที่จองคิวขึ้นก่อนนะคะ
อันนี้ก็คือห้องน้ำนะคะ เป็นล็อกแบบอย่างนี้อย่างนี้นะทุกคน ห้องน้ำใช้ได้เลยสะอาดทุกคน มีทิชชู่ด้วย เออ
ตอนนี้พวกเราก็นำของมาชำระเงินแล้วนะคะ ที่นี่นะคะจะรับบัตรเครดิตหรือไม่ก็เงินสดนะคะ ถ้าเป็นบัตรเครดิตเขาจะใช้เป็นเงินยูโรนะคะ เพราะว่าเรือมาจากเยอรมัน ถุงกระดาษก็ขายใบละสิบบาทนะคะ ถ้าเป็นถุงผ้าสปันบอลใบละสี่สิบค่ะ
โซนคาเเฟ่ ฟรีบอลลูน โอ้ เด็กอยากได้บอลลูน
ถัดมาก็จะเป็นบริเวณคาเฟ่นะคะ เด็กอยากได้บอลลูนเต่านะคะ ก็เลยนั่งรอกันนี่ได้มาแล้วค่ะเด็กน้อยได้สีชมพูมานะคะ
ไหนเต่ามันขยับได้ไหมนะ ยึกยักยึกยักยึกยัก
ดีใจมาก
เออ
โซนคาเฟ่นะคะ ก็จะมีขายพวกเครื่องดื่มนะคะ ป๊อปคอร์นนะคะ ของทานเล่นอื่นๆ เหมือนมีไอติมด้วยนะทุกคน พวกเราไม่ได้แวะทานอะไรตรงคาเฟ่นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะออกไปหาอะไรทานกันนะคะ รอบที่เอยมาเป็นรอบ ห้าโมงเย็นถึงหกโมงเย็นนะคะ ซึ่งอากาศช่วงนี้กำลังดีมากๆทุกคน และช่วงเวลานี้ก็จะได้เห็นพระอาทิตย์ตกด้วยนะคะ ตอนนี้เอยวาร์ปมาอยู่ที่โครงการบาบินี่วิลล่านะคะ เด็กๆกับเดย์นะคะ อยากทานแฮมเบอร์เกอร์กันนะคะ ก็เปิดเจอร้านนี้ค่ะ อยู่ไม่ไกลจากท่าเรือนะคะ ก็คือเดินทางมาแค่ สิบ นาทีเอง
หรือใครมาจากทางสุขุมวิทก็ทะลุซอยสุขุมวิท ยี่สิบหก ได้เลยค่ะ
ตอนนี้อาหารที่สั่งนะคะ ก็ทยอยมาเสิร์ฟแล้วค่ะทุกคน แฮมเบอร์เกอร์ที่นี่จะมีทั้งหมูและเนื้อนะคะ ทุกแบบจะสามารถเลือกได้เลย อันนี้จะเป็นตัว messyfries นะคะ จะเป็นเหมือนเบคอนบดแล้วก็ราดซอสอร่อยมากอันเนี้ย อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศในร้านนะคะ จะมีโต๊ะไม่เกิน สิบ โต๊ะทุกคน ร้านเล็กๆนะคะ ไม่ใหญ่มาก อันนี้เมนูของเดย์นะคะ เป็น Uncle Sam Beef นะคะ อันนี้ก็มาถึงก็กดๆก่อนนะทุกคน จะได้แบบงับง่ายๆนะคะ ทุกคน อันนี้เทคนิคการกินแฮมเบอร์เกอร์ของเอยนะคะ เอยสั่งเป็น pounder ค่ะ อารมณ์จะคล้ายๆแซนด์วิชนะคะ สอดไส้หมูแล้วก็ชีสฉ่ำๆมาเลยค่ะ เมนูของเอยนะคะ จะมากับตัวซอสจิ้มค่ะ ซึ่งเขาบอกว่าเป็นสูตร homemade นะคะ ทำสดนะคะ จากมะเขือเทศเลย ซึ่งมันก็อร่อยกลมกล่อมมากทุกคน แต่ว่าเอยทานตัวซอสไม่หมด เลยให้ทางร้านช่วยแพ็คให้นะคะ จะเอากลับบ้านค่ะ เอาไว้ผัดสปาเกตตี้ให้เด็กๆค่ะ เห็นทางร้านนะคะ มีห้องขนมปังด้วย คิดว่าเขาน่าจะทำแป้งขนมปังเองอะทุกคน มันเลยทำให้แป้งของที่นี่นะคะ อร่อยแล้วก็สดด้วยทุกคน ใครอยากหาร้านเบอร์เกอร์อร่อยๆทานนะคะ ก็แวะมาที่นี่ได้เลยนะคะ สมิโซนะคะ นอกจากนี้นะเดยังบอกว่าร้านนี้นะ เคยติด top สิบ ร้านเบอร์เกอร์ที่อร่อยที่สุดในกรุงเทพด้วย และจากที่สังเกตนะคะ ร้านนี้นะคะ ต่างชาตินิยมมากเลยทุกคน มีแต่ชาวต่างชาติมาทานค่ะ ทานข้าวเสร็จนะคะ ก็พาเด็กๆมาเล่น playground นะคะ ของ Bambini Villa นะคะ ก็เล่นได้ฟรีเลยนะคะ ถอดรองเท้าเล่น ส่วนอันนี้ก็ผลงานหนังสือที่ได้มาจากการไปดูเรือ douloshophe ค่ะ
ใครที่สนใจนะคะก็สามารถไปได้นะคะ จนถึงวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนนี้เท่านั้นนะคะ station ถัดไปนะคะ เรือจะไปจอดที่ประเทศมาเลเซีย ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่องเอยด้วยนะคะ bye